สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลนิมิตจะเรียกว่าวันนี้ไม่ได้ <laughs> จริงๆวันนี้เนี่ยถ่ายมาหลายคันนะครับ คลิปนี้แล้วกันนะฮะคลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง ISUZU D-MAX X Series Gear Auto 4 ประตู สีดำ อันนี้เป็นถือว่า top line เลย จริงๆ ถ้าจะราคาสูงสุดเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวมุก ไล่ราคากันก่อนนะครับ ตัวถัง 4 ประตูนั้นมีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย 4 เกรดนะครับ ก็จะแบ่งเป็น เกียร์อัตโนมัติ 6 speed 2 รุ่น ก็คือรุ่นที่เป็นตัวถังสีขาวกับรุ่นที่เป็นตัวถังสีดำขาวเนี่ยขาวมุกนะ แล้วก็รุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้อีก 2 สีนะครับ ราคาเนี่ยต่างกันหมดเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เกียร์ธรรมดา 4 ประตู X Series ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 932,000 บาทนะครับ ขยับขึ้นไปอีก 7,000 นะครับ จะเป็นตัวสีขาวมุก ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เลยนะฮะ เกียร์อัตโนมัติสีดำนะครับ ราคาตัวรถตัวนี้จะอยู่ที่ 967,000 บาทนะครับ ขยับขึ้นไปอีก 7,000 บาทนะครับ เป็นตัวที่ราคาสูงสุดของเกรด X Series นะครับ ตัวนั้นคือตัวถัง 4 ประตูสีขาวมุก เกียร์ออโต้ ราคาจะอยู่ที่ 974,000 บาทนะฮะ โอ้โหจำได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> นะครับ ไม่มีเทคนะครับทีเดียวนะ4เกรดนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ผมพาไปดูตัวที่เป็นขับ 2 ยกสูงแล้วก็เป็นแคปเปิดได้ แต่ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ ขับ 2 ยกสูงครับ ไม่มีขับ 4 ให้เลือกนะฮะ ตัว Hi-Lander นะฮะ คุณจะได้สติ๊กเกอร์ ที่เป็นแบบตัว X แบบนี้นะครับ ขอบเนี่ยมันจะเป็นขอบสีเทา แล้วก็มีแบบไล่เฉดกัน ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นสีดำนะจริงๆสติ๊กเกอร์พื้นเป็นสีดำนะครับ แต่มีลายตะข่ายเป็นสีเทาเงินเงินแล้วก็คาดจะเป็นคนละโทนกับตัว X Series ที่เป็นตัว Speed ตัวเตี้ย จะเห็นว่าตัว โลโก้ ISUZU เนี่ย ก็จะเป็น อักษร ISUZU สีแดงนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันสีดำเงา คุณซื้อสีดำเนี่ยมันก็จะดูแบบดุๆแบบนี้ เพราะว่าเดิมทีนะฮะโคมไฟเนี่ยเขาใช้เป็นโคมใสนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Bi LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light การตกแต่งด้านในเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ คือมันใช้เป็นงานสีดำเป็น No Black อยู่แล้ว พอคุณซื้อสีดำเนี่ยมันก็จะดูแบบ เข้าชุดกันไปหมดเลย ในขณะเดียวกันถ้าซื้อสีขาวมุก มันก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นด้วย นะฮะก็จะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่างานก็จะเป็นงานสีเทานะครับ วันที่เราพามาพูดถึงกันเนี่ยนะครับ ตัวรถที่จอดอยู่ในโชว์รูมที่ 3 p e t Isuzu Sale เนี่ยนะครับสำนักงานใหญ่เนี่ยมีทั้งรุ่นที่เป็นขับ 2 ยกสูง Hi-Lander เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นกระจังหน้าสีโครเมียม ตัวนั้นเนี่ยขอบด้านบนเขาเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตรงกลางที่ X Series เป็นสีดำเงาเนี่ยตัวรุ่นปกติที่เป็น Hi-Lander จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียม ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยก็จะมี V-Cross นะครับ Top Line นะครับ Top Line เนี่ย V-Cross เนี่ยนะครับกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีเทาขอบด้านบนเนี่ยนะครับที่มีโลโก้หรืออักษร ISUZU วางเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black แตกต่างกัน ส่วนสเกิร์ตด้านหน้านะฮะงานดีอยู่แล้วนะครับงานจากโรงงานเลยนะครับก็รับประกันพร้อมกับตัวรถอยู่แล้ว จะเห็นว่า X Series Speed จะเป็นแบบลาย Kevlar ใช่ไหมอันนี้จะเป็นงานสีเงินตัดกับตัวรถจะได้แบบ ดูไม่มืดทั้งคันจนเกินไปนะครับแต่ชิ้นงานตรงนี้ทำให้ตัวรถมันนูนขึ้นมามากๆบริเวณกันชนทางด้านหน้านะครับ แล้วงานชุดนี้ก็จะประกบเข้าชุดกันกับตัวรถ เสียดายนะจริงๆอ่ะผมหวังว่ามาที่นี่เนี่ย จะเจอสีขาว4ประตูด้วยที่เป็น Hi-Lander แต่ <laughs> เราเจอคันนี้คันเดียวนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหรือถ้าหากว่าได้ยืมเนี่ยจะต้องระบุสีเลยว่าขอสีขาวมุก Hi-Lander แล้วกันเพราะว่า เจ้าสีดำเนี่ยเราพูดกันไปแล้วแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยทำ V-Cross เนี่ยผมก็เอาสีดำไปทำแล้วต้อง2รอบใช่ไหมครับเอาทั้งขับไปเที่ยวเอาทั้งแบบขับไปลุยออฟโรดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมว่าสีดำเนี่ยถ้าดูผ่าน MassAutoCar หลายคนอาจจะแบบรู้สึกแบบ รู้สึกชินนะฮะ เอาล่ะนะครับนี่คือด้านหน้าของตัวรถนะครับรุ่นที่เขานำมาตกแต่งเป็น X Series เนี่ยเกรดพื้นฐานเดิมมันคือรุ่น Z ใช่ไหมครับ ฉะนั้นหมายความว่าบางคนก็แบบมีความสงสัยอีกรุ่น Z อะทำไมไม่เอารุ่นท็อปรุ่น M มาใช่ไหมครับหรือว่า รุ่นอื่นๆที่มันแบบท็อปกว่ารุ่น Z นะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการทำราคา แต่สิ่งหนึ่งนะครับคือรุ่นนี้ รุ่น Z เนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์ไงจะเห็นว่าเขาก็เลยแบบประกบสเกิร์ต เข้าไปสเกิร์ตเนี่ยมันจะมีการ slope นะเห็นไหมตรงมุมนะครับอันนี้แหละมันทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแต่ถ้าคุณแบบไปซื้อรุ่นที่เป็นรหัส M อ่ะขับ2ยกสูงหรือว่าจะเป็นตัวท็อปก็ดีเนี่ยมันจะมีนี่เลยเซ็นเซอร์แล้วก็เป็นแบบแจ้งเป็นสัญญาณเตือนนะครับเมื่อแบบใกล้กับวัตถุอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เวลาจอดเนาะเวลาแบบไปใช้งานออฟโรดเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะร้องนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีไง นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นในรุ่นที่เป็น V-Cross อ่ะตรงกลางของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบสไตล์แบบนูนๆหน่อยตรงกลางแต่ว่าถ้าเป็นแบบตัว Hi-Lander รุ่นปกติก็จะไม่มีด้านข้างนะครับอันนี้เป็น signature ของ X Series gen ปัจจุบันเลยก็คือโลโก้ตรงนี้ล้อแม็กฮะถ้าคุณไปเอาในรุ่นที่เป็น Hi-Lander แล้วก็มี2ประตูนะครับล้อแม็กคุณเนี่ยจะไม่ได้ไซส์นี้ แล้วก็จะไม่ได้ลายนี้ด้วย แต่ว่าเป็นสีดำเท่ากัน อันนี้นะครับได้เป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับยางเนี่ยหน้ากว้าง 265 แก้มยาง 60 แล้วก็ติดตั้งเป็นยาง Bridgestone Dueler ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับล้อแม็กลายเดิมเลยแต่ว่าในรุ่นนี้ทำเป็นสีดำเงาคือถ้าเป็น V-Cross จะเป็นสีเทาดำถ้าเป็น Hi-Lander รุ่นปกติจะเป็น Two Tone ก็คือจะมีการปัดเงาที่งานชิ้นใหญ่เนี่ยการชิ้นใหญ่เนี่ยนะครับแต่ว่าจุดที่ X Series พิเศษขึ้นก็คือบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็นงานเฟล็กที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นแบบอะคริลิกสีใสๆแต่พื้นด้านในจะเป็นสีดำแล้วก็โลโก้ ISUZU จะเป็นสีแดงนะครับก็คืออักษร ISUZU เนี่ยแล้วก็ถ้าคุณเอานิ้วมาจับเนี่ย มันนูนขึ้นมานะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นรุ่นปกติ บริเวณตรงนี้เนี่ย คำว่า ISUZU เนี่ยจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็รุ่นปกติขอบนอกเนี่ยมันจะเป็นสีแดงอันเดียว แต่ถ้า X Series ขอบด้านนอกจะเป็น2สีคู่กัน ก็คือมีสีเงินโครเมียม แล้วก็ขอบด้านนอกเป็นสีแดง นี่คือ detail V-Cross นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็น ISUZU คำว่า ISUZU เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมเหมือนกัน แต่พื้นน่ะเท่าที่ผมสังเกตนะ พื้นจะเป็นสีดำเลย ขอบเนี่ยจะเป็นสีแดงอย่างเดียวนี่คือแบบผมอะพยายามสังเกต บันไดข้างก็จะเป็นแบบ สีเทานะครับแล้วก็ตัวอลูมิเนียมด้านบนที่เหยียบเนี่ยก็จะเป็นสีดำซึ่งโอเคฮะพอมันประกบชุดกันก็ดูดุดันดี มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าคุณซื้อสีขาวก็จะได้มือจับประตูสีขาวด้วย แต่ถ้าหากว่าเป็น รุ่น Hi-Lander รหัส M เนี่ยเขาจะได้เป็นโครเมียมใช่ไหม ส่วนถ้าเป็น V-Cross เนี่ยเขาจะได้เป็นสีเทา สีเทาเข้มๆ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ รุ่นนี้ไม่มี blind spot ไม่มี Rear Cross Traffic Alert นะครับ แล้วก็กระจกแบบ IR cut เนี่ยก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าได้ชุดแต่งเข้ามานะครับ เสาอากาศก็ยังไม่มีนะ บางคนบอกอุ้ย X Series หวังเสาอากาศ shark fin ผมก็อยากได้เหมือนกัน นะครับ โอเค นี่คือสเปคตัวรถนะครับ 1.9 ครับ ไม่มี 3.0 นะครับ ไม่มี 3.0 ให้เลือกเลยสำหรับ X Series แต่อนาคตไม่แน่นะครับ ถ้าเรียกร้องกันเยอะๆคนพร้อมที่จะจ่ายก็ไม่แน่นะครับ ISUZU ก็เพราะคุณจำได้ไหม ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นี่เขายังทำเลย ไม่แน่นะครับ ถ้าเสียงเรียกร้องเยอะๆ เราอาจจะได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้ 1.9 ครับ หรือว่าปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 1,898 ซีซีนะครับ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 จนถึง 2,600 รอบต่อนาที 4 ประตูก็จะดูเต็มขึ้น แล้วที่เป็น signature ของ Hi-Lander เลยก็คืออะไร sport bar ตัวนี้แหละที่คนอยากได้ เพราะว่าในเมืองนอกมันมีอยู่ในรุ่น X-Terrain Top Grade ของออสเตรเลีย คือหน้าตาเหมือน V-Cross เลยครับ ขับสีด้วย และได้ sport bar เป็นสีเทา เหมือนกับชุด rack เหมือนกับซุ้มล้อนะครับโอ้มันดูเท่มาก แต่ของเมืองไทย เอา sport bar มาใส่ไว้ใน X Series ทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ก็แบบมีลูกเล่นเล็กน้อยเนี่ยเห็นไหม คืองานตรงนี้ก็จะเหมือนกับ ลายด้านในครับ มันจะเป็นจุดเกล็ดหน่อย เหมือนกับตรงกลางของโลโก้ X Series ที่อยู่ที่แก้มข้าง แต่ไม่ต้องห่วง อย่างที่ผมเคยเรียนไปตอนที่แบบไปดูตัว 2 ประตู Hi-Lander เนี่ยชิ้นเนี้ย ผมว่าคุณเบิกได้ แล้วเอาไปทำสีอยากได้แบบเวอร์ชันออสเตรเลียก็จัดไปใครที่แบบซื้อ V-Cross ไว้แล้ว หรือคุณจะแบบซื้อรุ่นอื่นก็ได้จะไปทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซื้อตัวถังสีน้ำเงินไปจะไปทำเป็น รถตัวถังสีส้ม ก็จะไปทำเป็นสีส้มก็ได้ หรือจะไปทำเป็นแบบสีของ V-Cross อะสีเทาๆนะครับก็ได้ จริงๆแล้วถ้าหากว่าใครไปเจออู่สีดีๆ จะทำงานแบบไล่เฉดสีก็ได้ คุณจะเห็นว่าชิ้นนี้นะครับแม่ มันน่าเอาไปทำเป็น two-tone นะ พื้นตรงนี้ชิ้นหนึ่ง ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งก็ทำได้นะครับ อูสีดีๆเนี่ยเขาก็ทำได้เนียนนะครับ เบิกกันได้แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ <laughs> ที่เหลือนะครับ ช่วงด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นแหนบแบบ 3 แผ่นรองรับการใช้งานเพื่อการโดยสารมากขึ้นด้วย แล้วเขาไม่ได้แบบแค่มี sport bar ให้เท่านั้นนะครับ ในรุ่น X Series นะครับยังเสริมชุดแนวสเกิร์ตทางด้านหลังชิ้นนี้ เห็นไหม ชิ้นนี้ นี่ประกบเข้าไป ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเหมือนกัน นี่ผมต้องชี้รถด้วยท่านี้นะ ISUZU เขาต้องใช้ท่านี้เวลาถ่ายรูป <laughs> ไม่ใช่ท่าเก๊กหล่อแต่อย่างใดนะครับ อ่ะสติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ทางด้านท้าย ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ โลโก้ X Series อักษร ISUZU สีแดง ตัวกันชนนะครับทำมารับกับตัวรถไปเลย ก็จะได้ liner มาเลยนะครับ ยังไม่มีนะ พวกแบบผ่อนลงผ่อนแรงอะไรนะครับ พวกโช้คค้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็ liner นะครับ ตัวนี้ได้ liner มาเลย เป็น liner แบบไร้ขอบนะครับ แล้วก็ออกแบบให้มันแบบแนบชิดไปกับ บริเวณ ขอบกระบะ มีไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะฮะ sport bar เขาก็ผมว่าออกแบบมาได้ดูแบบ ก็สวยดีนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ต้องระวังหน่อย บางคนรักรถเนี่ย ผมพูดถึงคนที่รักรถนะ ใครไม่รักก็ว่ากันไป แต่ถ้าคนที่รักรถเนี่ยผมคิดว่าเขาก็จะมีเป็นห่วงอ่ะ บางครั้งก็ต้องทำใจ ยิ่งรถสีดำนะ โอ้โห เวลาคนบางทีแบบบางบ้านมีสวนมีคนงาน บางทีแบบเอารถคันนี้ไปลูกน้องเกิดบังเอิญนั่งตรงนี้เลย อย่านั่งนะครับ ไม่แนะนำเลย มันมีโอกาสบางทีเรามีกุญแจ หรือรถนั่งแล้วมันรองรับน้ำหนัก บางคนตัวน้ำหนักใหญ่ลงผิดจังหวะไปรถกระแทก อาจจะเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรนั่งขอบกระบะอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่บางทีนั่งพักไงขนของมารถไม่ได้วิ่งอ่ะนะครับ ก็เรียนกันไว้เอาไว้แบบนี้นะครับสำหรับ ใครที่ซื้อรถไป แต่น้ำหนัก มันไม่ได้หนักมากนะ คือรถบางคันกระบะไอ้ฝากระบะหนักมาก แต่ ISUZU เนี่ย ไม่หนักมากมายนะ ภายในเลยนะฮะ พูดกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันก็จะมี detail มีอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันแบบแตกต่างจากรุ่นตัวเตี้ยเนาะรุ่น Speed ใน Hi-Lander นะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่ามาแล้วก็ดูอีกก็ได้ บริเวณ งานตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นสีดำเป็น Piano Black เนี่ยนะครับ ของ X Series ในรุ่น Hi-Lander เขาจะเป็นสีดำทั้งหมด นอกเสียจากว่าจะเป็นไอตัว X นะครับที่จะเป็นสีแดงเท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัว Speed ก็จะเป็นไล่เฉด คือถ้าใครซื้อตัวนี้ไปอยากจะแบบเปลี่ยนก็ลองเบิก part ดูนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าหากเป็นรุ่นปกติ จะได้เป็นสีเทา ชิ้นนี้ Hi-Lander นะครับรหัสถ้าผมดูเนี่ยจากรหัส M เนี่ยตัว Standard มันจะเป็นสีเทาชิ้นนี้นะแล้วก็บริเวณขอบช่องแอร์จะเป็นสีเงินแต่ของ X Series นี่ดำเงาทั้งหมดนะ หน้าจอครับยังไม่ได้เป็นแบบหน้าจอใหญ่ เขายังได้หน้าจอ7นิ้วอยู่ระบบปรับอากาศ ยังไม่ได้เป็นอัตโนมัติ นะเพราะว่ารุ่นนี้มันทำมาจากรุ่น Z ไงใช่ไหมฮะส่วนตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับเพราะฉะนั้นการตกแต่งของหัวเกียร์ก็จะสวยงามการเดินด้ายทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นงานหนังเนี่ยจะเป็นงาน ด้ายแดงทั้งหมดเป็นการเดินเส้นคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะหนังนั้นพิเศษด้วยการปักเป็นปักนะครับเป็นด้ายปักเข้าไป เป็นโลโก้รูปตัว X เนี่ยนะฮะแต่ว่าเบาะเนี่ยยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับก็เกรด Z นะฮะ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับงานพวกเนี้ยบุ ผนัง นะครับหรือว่าที่เท้าแขนต่างๆเนี่ยอันนี้บุมาก็จะเป็นงานด้ายแดงทั้งหมดนะครับ Hi-Lander เนี่ย ไม่มีนะขอบที่เป็นขอบแดงเหมือนกับรุ่น Speed คือจะเป็นเพียงแค่สีดำเป็น Piano Black ทั้งหมดเท่านั้นนะครับบริเวณช่องแอร์รวมๆแล้วนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยรองรับ Hill Descent Control Traction Control นะฮะแล้วก็ระบบความปลอดภัยอื่นๆนั้นเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นนี้ พวงมาลัย multifunction รองรับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วยยังไม่แปรผันนะครับ ISUZU ยังไม่มี ระบบที่แปรผันแต่ในเมืองนอกก็มีนะในออสเตรเลียนี่แบบจัดเต็มมากพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังโอ้จับกระชับมือจับพวงมาลัย D-Max รุ่นใหม่ทีไรรู้สึกดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าเยอะมากนะครับแล้วก็งานเนี่ยงานที่เป็นสีดำเป็น Piano Black เนี่ยถ้าเป็น Hi-Lander รหัส M จะได้เป็นสีโครเมียมจะไม่เงาเหมือนกระจังหน้านะแล้วก็นี่ฮะงานด้านบนของรุ่นนี้เนี่ย จะเป็นงานด้ายจริงสีแดงด้วยและชิ้นด้านบนนี้เขาก็บุมา คือถ้าเป็น V-Cross อ่ะมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะครับเห็นไหมเสียดายเนี่ยกระจกนะก็ยังไม่ได้ อ่ะ เพดานทั้งหมดเป็นสีดำหมดเลยช่องเก็บแว่นนะฮะ ไฟส่อง เนี่ย แล้วก็ในรุ่นนี้ได้ Roof Speaker ด้วยได้ลำโพงด้านบนด้วยรวมแล้วก็จะได้ลำโพงทั้งหมด8ตำแหน่งมาตรวัดเรือนไมล์เนี่ย ก็จะดูแบบหรูหราขึ้นกว่ารุ่น Speed ตัวเตี้ย เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีหน้าจอแสดงข้อมูลเป็นดิจิตอลนะครับแต่ว่า X Series เนี่ยเขาจะมีแบบตัว X ไง บริเวณเข็มวัดรอบนะครับด้านล่างเห็นไหมในแคตตาล็อกเขาก็บอกเลยว่ามาตรวัดแบบ X Series ของเก็บของก็เดินด้ายให้บุนุ่มให้ กุญแจรีโมทฮะ นี่ คือถ้าเป็นรุ่น Speed อ่ะ คุณจะเป็น กุญแจเสียบ นะครับอันนี้ก็จะได้กุญแจรีโมทมาแต่ว่าไม่มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากภายนอกเหมือนกับรหัส M ใช่ไหมฮะ เอาละเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับ พอเป็นรุ่น Hi-Lander 4 ประตูนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ มากกว่ารุ่น 2 ประตูแล้วก็ 4 ประตูตัวเตี้ยคือระบบปรับอากาศ มีช่องแอร์ให้ละ แล้วก็ USB ครับ อันนี้มีอยู่แล้วแหละนะที่แขวนของ รองรับน้ำหนัก 4 กิโลกรัมนะครับ นี่เบาะหนังที่มาพร้อมกับ ที่เท้าแขนอันนี้ในรุ่น Speed 4 ประตู ก็มีให้ เบาะก็จะเดินด้ายสีแดงหมด แผงข้างประตูเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นงานสีดำ Piano Black 4ประตูเนี่ยก็จะมีมือจับตรงนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับขึ้นลงเนาะไว้โหนตัว ส่วนพื้นที่วางขานะครับ ก็เป็นรถที่พื้นที่วางขาโอเคนะ แล้วก็headroom เนี่ยเหลือๆอยู่แล้วนะครับ2กำปั้นสบายๆ หมอนรองศีรษะมี 3 ตำแหน่งนะครับ ตัวเบาะสามารถที่จะ พับ แยกได้ 40 60 นะครับ นี่ จริงในตัว Speed 4 ประตูผมก็พูดไปหมดแล้วแหละนะครับ พนักพิงนะครับ ก็ พับได้แบบนี้ แต่พับแยกไม่ได้นะครับ พับแยกไม่ได้ รองรับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดยึดเบาะเด็กนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ เรื่องของอะไหล่ ไว้สำหรับไม่ใช่สิไม่ใช่อุปกรณ์อะไรไว้สำหรับซ่อมนะครับเผื่อแบบว่ารถคุณยางรั่วยางแตกนะครับไว้สำหรับ service ตัวรถก็พอจะมีให้ได้ใช้งานซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วที่มันจะต้องมีอยู่แล้ว บางทีพูดแล้วไม่เห็นภาพบอกอันนั้นต่างกันแบบนี้นะครับ ให้ดูเลยตัวรถตอนนี้อันนี้รุ่นนี้เป็น Hi-Lander 3.0 ลิตร เนี่ยฮะเห็นไหม กระจังหน้าโครเมียมใช่ไหม แล้วก็ขอบด้านบนเนี่ยที่เป็น background เนี่ยจะเป็นสีดำเงา โลโก้ ISUZU สี โครเมียมนะฮะเห็นไหมแบบนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์เขาจะอยู่แนวนี้ด้านบนแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนถ้าเป็นแบบ X Series มันจะแบบประกบเข้าไป อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่คือเนี่ยด้านหน้าคร่าวๆก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ตัว ล้อที่ผมบอกไปก็คือตรงนี้ เนี่ยวงรอบนอกเนี่ยนะฮะ X Series เขาจะเป็นแบบ 2 วงด้วยกัน ถ้ามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถจริงๆ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ย สี two-tone นะครับ แต่เขาเป็น two-tone ปัดเงาแล้วก็สีเทาฮะ นะสีเข้มเนี่ยคือสีเทา แต่ไซส์แม็กรูปแบบแม็กเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วถ้าคุณแบบคุณมาดูตัว นี่คือ X Series ใช่ไหม เราพาไปดูแล้วใช่ไหมก็คือ V-Cross นี่ก็อีกเวอร์ชันหนึ่ง V-Cross เนี่ย คือ background เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกัน แต่ว่ากระจังหน้าตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเทา เห็นปะ โลโก้ ISUZU สีโครเมียม จะไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนกัน แล้วก็ V-Cross เนี่ยนะครับเซนเซอร์ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นงานบริเวณกันชนทางด้านหน้าเนี่ยจะนูนขึ้นมาเนี่ย มีชิ้นงานตรงนี้ไปประกบเข้าไว้อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยชิ้นเนี้ย ที่เป็นเฉดเทาอ่อนเนี่ยนะครับ เห็นไหม แล้วก็พวกขอบพวกนี้ ของ V-Cross จะเป็นสีเทา สีเดียวกับกระจังหน้าชิ้นนี้ แต่ถ้าเป็น X Series เนี่ย ตรงเนี้ยสีเทาแบบนี้แต่ด้านในอ่ะจะเป็นสีแบบสีดำ piano black สีดำเงา ตัว V-Cross เนี่ยมันจะดูแบบบึกบึนมากกว่า เพราะว่ามันมีซุ้มล้อไง ซุ้มล้อที่แบบประกบคิ้วเข้าไปอันเนี้ยมันเท่ตรงนี้นะครับ มันก็จะดูแบบบึกบึนมากขึ้น แล้วก็ตัวขอบกระบะที่เสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ two-tone ด้วยเห็นไหมนะฮะ two-tone เสริมขึ้นมาจะดูแบบเต็มมากขึ้น บางคนบอกแล้วถ้าแบบไม่ชอบล่ะนี่ไงก็อาจจะต้องแบบเบิกเป็น part sport bar ก็ลองดูจากมุมนี้ก็ได้ฮะลองดูเทียบกันก็ได้ เดี๋ยวให้กล้องผมถอยไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ว่า ลองดูเทียบกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือ V-Cross ใช่ไหมพอถอยไปอันนี้ก็คือ X Series ชอบแบบไหน ถ้าชอบ V-Cross ก็จัด V-Cross ไปแล้วก็ไปเบิกชุดนี้มานะครับก็พามาดูแล้วนะฮะสำหรับเจ้า D-Max X Series 4 ประตูเนาะผมว่านี่เราทำกันก็ยังไม่ครบนะก็เกือบครบแล้วกันนะครับสีขาวนะที่เป็น Hi-Lander เรายังไม่ได้เห็นกันแค่นั้นเองนะครับหลักๆรุ่นหลักๆเนี่ยเราพามาดูกันหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็ที่เหลืออย่างที่ผมบอกไปฮะก็อาจจะลืมพูดไปบ้างนะครับ เช่นไฟตัดหมอกเป็น LED ใช่ไหมแล้วก็ระยะความสูงจากพื้น240มิลลิเมตรแต่ว่า 240มิลลิเมตรเนี่ยถ้าคุณไปซื้อรุ่นที่เป็นตัว cab นะครับตัว cab ด้วยไซส์ยางไงไซส์ยางมันต่างกว่า ตัว cab จะต่ำกว่า 5มิลลิเมตรตัว cab เนี่ย Hi-Lander ตัว cab จะมีระยะความสูงจากพื้น 235มิลลิเมตรนี่คือ detail จุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราแบบนำมาพูดคุยกันใครชอบก็จัดไปนะครับ ถือว่าเป็นรถโมเดลใหม่ มีรุ่นย่อยที่แต่งมาแล้ว จริงๆ ISUZU นี่ก็ถือว่าวันนี้นะก็คือเจ้าตลาดนะครับ เดือนเดือนหนึ่งขายเป็นหมื่นคัน แล้วก็มีลายรุ่นย่อยหลายรุ่นมาให้คุณได้เลือกใช้นะครับ ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีอะไรแบบมาเพิ่มเติมมาเสริมลายนะครับ มากขึ้นอยู่แล้ว ใครที่เป็นสาวก ISUZU ก็น่าจะแบบถูกใจอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่แบบจะเอารถไปแต่งจะเอารถไปขับ เท่ๆหรือใช้งานก็ตามนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ